วันนี้ตรงกับวันที่ ห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านที่อยู่อาศัย หรือว่าที่ทำงาน ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดีที่เราสามารถจะทำได้ วันนี้ก็จะมาสาธิต วิธีการปลูกต้นชวนชมแบบง่ายๆ แล้วก็ลงทุนน้อย เพียงเสียเสียเวลานิดหน่อยกับการทำ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ อย่างแรกเลยก็คือขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้ว อย่างที่สองก็คือมีด อย่างที่สามก็คือน้ำ น้ำบริสุทธิ์ อย่างที่สี่ก็คือดินที่เตรียมไว้สำหรับปลูกเมล็ดพันธุ์ อย่างที่ห้าสำคัญที่สุด อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ เมล็ดพันธุ์นี้จะเป็นพืชชนิดไหนก็ได้ ถ้าเป็นพืชที่มีอยู่ในบริเวณที่อยู่อาศัยของเราเองนี้ก็จะดี เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนแม้กระทั่งการซื้อเมล็ดพันธุ์ ลำดับแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือนำขวดน้ำพลาสติกนี้มาหั่นออกเป็นสองท่อน กะว่าให้ให้ตรงกับบริเวณตรงกลางของขวดน้ำพอดี หลังจากที่เราหั่นขวดน้ำออกเป็นสองท่อนแล้ว เป็นลักษณะดังกล่าวอย่างนี้ เราก็ปิดฝาด้านบน เสร็จแล้วก็ใช้มีดแทงลงไปที่ฝาของของขวดน้ำดังกล่าว เป็นรูปกากบาท เพื่อให้น้ำนั้นสามารถซึมเข้าหรือว่าซึมออกได้ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปในขวดท่อนล่างที่เราตัดออกมา ปริมาณน้ำนั้นเราก็ กำหนด กะเกณฑ์เอาเองว่า ในระดับไหนที่ที่จะพอเหมาะสม แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมาก ลำดับต่อไปก็เอาดิน ใส่ใน ขวดที่เราตัดออกด้านบน ในส่วนของดินที่เรา นำมาใช้นั้น ก็ควรจะเป็นมีส่วนผสมของ ปุ๋ยคอกหรือว่ามีส่วนผสมของซากพืชซากสัตว์ตามธรรมชาติ และถ้าจะให้ดียิ่งไปกว่านั้นก็ผสมด้วยทราย ประมาณหนึ่งในสามของดิน จะทำให้ ดินนั้นมีช่องว่างที่จะ รากของ ต้นกล้าจะสามารถนำดูดเอาออกซิเจนไปใช้ได้ หลังจากที่เราใส่ดิน ลงไป แบบนี้เสร็จเราก็ ใส่ ดิน ที่เราใส่ไว้ในในขวดท่อนบน ลงไปในขวดท่อนล่าง ในลักษณะ แบบนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำที่ขังอยู่เนี่ย จะทำให้ ความชื้นที่มีอยู่ในดินนี้มีความคงที่และสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลา แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ตรงที่ การ ใช้อุปกรณ์ที่ดัดแปลงในลักษณะแบบนี้นั้น ปริมาณน้ำที่ขังอยู่ ถ้าเกิดมีมากเกินไป แล้วรากรากของ ต้นกล้าชวนชมที่งอกขึ้นมาขังอยู่ในน้ำ ก็จะทำให้รากเน่าได้ เพราะฉะนั้น ลักษณะของอุปกรณ์ที่ทำขึ้นนี้ ควรที่จะไว้ในที่ที่ฝนสาดไม่ถึง ก็คือ ต้องไม่ให้น้ำขังจนมากเกินไป ลำดับขั้นตอน สุดท้ายก็คือนำ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่ได้มานี้ อันนี้เพิ่งออกจากฝัก แตกออกจากฝักเมื่อ เมื่อตอนเช้านี้เอง เมล็ดพันธุ์ชวนชมนี่มันจะมีขน เพื่อที่จะ เวลามีลมพัดเนี่ยมันก็จะสามารถลอยไป ตกหรือว่าลอยไปขึ้นอย่างที่ต่างๆได้ จุดสำคัญของการ เพาะพันธุ์ชวนชมก็คือต้อง นอกจากการบำรุงรักษาจนให้ออกฝักแล้วต้องระวังด้วยว่าเวลาที่ฝักแตกแล้วเราจะต้องรีบเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนที่มันจะปลิวออกไปไกล ลำดับต่อไปก็เราก็เอาเมล็ดพันธุ์นี้ ฝังลงไปในดิน ส่วนขนนี่เราจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้ แต่ในส่วนขนนี่ถือว่าไม่ไม่มีความจำเป็น จากนั้นเราก็ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไป แล้วก็เอาดินกลบ ดินกลบ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็รดน้ำ รดน้ำไม่มีความชื้น จริงๆแล้วเราไม่ต้องรดมากก็ได้ เพราะว่าน้ำที่อยู่ข้างใต้นี้จะ จะระเหยขึ้นมา แล้วก็ จะทำให้ความชื้นในดินนี้มันจะคงที่อยู่อย่างสม่ำเสมอ คิดว่ารอไม่คงไม่ไม่เกินเจ็ดวัน ต้นกล้าก็จะงอกขึ้นมา วันอาจจะเป็นวันที่สามหรือวันที่สี่นี้ต้นกล้าก็คงจะขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จ ขั้นตอนของการ เพาะปลูก เมล็ดพันธุ์ชวนชม ที่ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในวัน สิ่งแวดล้อมโลก แล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบริเวณที่อยู่อาศัยของเรา ก็ไม่ จริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก วันอื่นๆเราก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าการ ปลูกต้นไม้นี้ถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ ส่งเสริมสุขภาพจิต เพราะว่าเวลาที่ เราปลูกต้นไม้จนเติบโตขึ้นมา ให้ดอก แล้วเราชื่นชมมันก็ทำให้ สุขภาพจิตดีมีความสุข คนเรานั้น อาจจะ มีสติปัญญาไม่ดีเลิศ แต่ว่าสติปัญญาที่เรามีถ้าเกิดเรา สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรู้จักต่อยอดความคิดนั้น เราก็สามารถที่จะใช้ความคิดนั้น ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองกับคนรอบข้างแล้วก็สังคมได้ ขอเจริญพร